รองนายกรัฐมนตรีแนะหัวหน้าพรรคก้าวไกลอย่าเพิ่งคิดไปไกลว่าจะมีการพลิกขั้วจัดตั้งทางการเมืองนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์กล่าวถึงกรณีนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลระบุว่าหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองก็จะไม่จับมือกับพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาล นายภูมิธรรมระบุควรรอให้สถานการณ์เกิดขึ้นจริงก่อนแล้วค่อยออกความคิดเห็นขณะเดียวกันก็มั่นใจว่าการพลิกขั้วทางการเมืองจะไม่เกิดขึ้นและพรรคก้าวไกลก็ไม่แน่ใจว่าจะได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลด้วย
ก็เป็นสิทธิ์ของคุณชัยธวัฒน์นะครับเป็นสิทธิ์ของพรรคก้าวไกล แล้วก็จริงๆมันยังไปไม่ถึงขนาดนั้นอย่าเพิ่งไปไกลเกินจากสถานการณ์ที่เป็นจริงเพราะว่าจะได้ตั้งรัฐบาลหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับผมว่ารอให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นจริงแล้วค่อยค่อยออกความเห็น ออกความเห็นแบบนี้มันมันเป็นประเด็นทางการเมืองว่า ฉันแสดงจุดยืนทางการเมือง ผมว่าพูดให้รอพูดได้นะครับ รอให้สถานการณ์มันเกิดขึ้นจริงก่อนแต่ก็เป็นสิทธิ์นะครับสามารถพูดได้